เดินหน้าไปก่อนแล้วก็แนบถึงโน่นเลย ไปแล้วครับกับตามเพื่อครับ เอาขึ้นครับ ซุปเปอร์ตามเมืองไทยแชมป์ซุปเปอร์แชมป์ครับ ติดสนามกับถ้วยรอสิบครับล่าสุดนี้ ถ้วยประธานหลายๆใบอยู่ในมือเขาค่อนข้างจะหลายๆใบเลยนะครับใหญ่สุดตอนนี้ก็รอสิบครับนะฮะจะขึ้นรับอีก 2-3 เดือนนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูครับในลานวิ่งตรงนี้มาแล้วปิวมาเลยครับช้อนเข้าให้ สงสารคนล้างรถจริงๆว่ะมันเพิ่งล้างในโนล้างอีกแล้ว น้ำลง เอาละครับมาแล้วครับ ต้องวิ่งแน่ๆฮะตรงนี้ต้องวิ่งแน่ๆถึงจะไม่วิ่ง อ้าวแอร์ล็อกหน้าหลังครับยืนกันงงไปหมดแล้วครับ อ้าวเวียงเข้ามาครับ ไปมา เวียงรถมาครับไหลรถมา ลงตรงนี้ดักว่าเวียงกลับเข้ามา แล้วจะยังไงครับ โอ้ยปึ๊บ จะไม่วิ่งครับจะไม่วิ่งต้องไปต้องมาวิ่งดีกว่า วิ่งดีกว่าครับวิ่งดีกว่าเขาบอกขอเดินขอบบอลกว่าไกลกว่าตรงนั้นหลบครับหลบนะหลบแนวตรงนี้ นี่ระดับนักขั้นเทพครับนักกีฬาขั้นเทพโคเลเวอร์ขั้นเทพต้องเป็นแบบนี้ฮะ คนนี้เก่งนะโคเลเวอร์คนนี้หลังจากไปแข่งไก่ชนนี่ไอ้แข่งไก่ขันนี่เลยแผ่วไปหน่อยนึง ไหลรถตามมาแล้ว นะครับสั่งล็อกนี้แล้วนะครับ เดินกันเลยครับ สั่งวินแล้วครับ สั่งวินนะคนนี้วิ่งเก่งครับปิ๊บปิ๊บปิ๊บเลยครับคนนี้ ไม่เห็นมีอะไรเลย ตบมือหน่อยครับตบมือตะกุณาหน่อยครับ ไม่เห็นมีอะไรเลยไอ้บ่อนู้นน่ะลึกกว่าอีก
อีกข้างเนี่ยอีกข้างเนี่ย อยากดูว่ามันมีอะไร
บ่อนู้นน่ะลึกกว่าอีกไม่เห็นมีอะไรเลยกลัวอะไรกันนักกันหนา คนบ้าอะไรไก่เนี่ย สวยนะหน้าตาดีสวย ผัวไม่มี ใครจะเอามาผัวของเล่นในชิ้นเป็นล้านล้าน
ฝั่งนู้นจุดใหม่ใช่ไหมครับ
ดูนะครับ
ซ้ายกลับซ้าย
ดูนะครับ ยังไง ไม่หาครับผมตรงนี้เลยยังไงถามว่าเจ๊สงสัยมาก โอ้โห สงสัยนะพี่มันเป็นไง
กำลังจี้จี้เขียว
โอ้โห นะครับ เอาละครับเริ่มไปวิ่ง แมคโครหลบไม่ดีครับมีลายแผ่นที่อยู่เลยต้องวิ่งครับแล้วก็ตรงนั้นหลบนะครับผมก็จะทดสอบหลักต้นทางด้วย
ผู้ชม ขอบสนามนะคะระมัดระวังด้วยนะคะ
ครับ ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเหรอแบบนี้
ปล่อยวิ่งไปเยอะดิ เออ
ปล่อยวิ่ง
โอ้โห ปล่อยวิ่ง ปล่อยอีกไม่เห็นมีอะไรเลยกลัวอะไรกันนักหนา
เกี่ยว
เอาครับปล่อยวิ่งครับ
เป็นหลุมที่ไม่น่ากลัวนะคะเมื่อกี้
วิ่ง วิ่ง วิ่งครับ ไม่เห็นมีอะไรเลย มีอะไรไหมเนี่ย ปรบมือกันนะครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ โอ้โหสุดยอดเลยนะคะ
อีกรอบหนึ่งอะไรอีกรอบหนึ่ง
นักแข่งระดับขั้นเทพนะคะ
เก็บเต็นท์ไปเลย